ไม่เคยพบใครที่ทำให้ใจฉันหวั่นไหว
ครับสำหรับงาน Wall Cornetto วันนี้ก็พวกเรา P.O.P ก็รู้สึกดีใจมากนะครับ ที่มีโอกาสได้มาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ถือว่าเป็นครั้งพิเศษจริงๆ เพราะว่ามีน้องโบ TK มาเป็นแขกรับเชิญให้เราด้วยนะครับ โบเป็นไงรู้สึกไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นนะคะโบก็ไม่ได้ขึ้นคอนเสิร์ตมานานมากแล้วอะค่ะ แล้วก็ได้มาร้องกับ P.O.P ด้วยก็ happy มาก
ครับก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่วันนี้ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับ Wall Cornetto นะครับ
ครับรู้สึกดีใจมากครับ เดี๋ยวรอกินไอติมฮะ
ครับผมก็ เหมือนเดิมนะก็พวกเราก็เล่นดนตรีทุกครั้งสนุกทุกครั้งได้กินไอติมด้วยครับผมเดี๋ยวคุณนพจะสรุปให้
ครับก็เราคงเจออีกตั้ง 4 ครั้งนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งแรก ซึ่งเรากับ TK นะครับ แล้วก็มีพี่สมเกียรติด้วยที่มาช่วยทำให้วันนี้สนุกสนานครื้นเครงนะครับ
วันนี้โชคดีได้พบเธอ จะไม่พลังเพลอคิดถึงเธอคนเดียวเรื่อยไป ก็คงจะคิดถึงเธอ ขอให้เธออย่าเพิ่งไป ขอฉันขอเพียงแค่พบเธอได้เจอ
วอลคอนเนตโตที่เหมาะสำหรับ P.O.P ก็คงจะเป็นรสคลาสสิกเนอะ คลาสสิกเป็นวานิลานะครับ แล้วก็อยู่ได้นานนะครับ
ขอ บอกความรักนี้ ให้กับคนดี บอกอย่างนี้เธอคงไม่ต้องถามที่เธอนั้นได้แต่สิ่งที่สวยงาม ควรคู่ความรักของเธอนั้นมีสิ่งเดียวคุณโตโซ่